สวัสดีค่ะ พบกับช่องคิดนิดเดียวเช่นเคย กับสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ ร้องทุกข์เงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 18-29 พฤษภาคม คลังแนะ 4 กลุ่มไม่ต้องไปธนาคารกระทรวงการคลัง วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงการเปิดช่องทางรับเรื่องร้องทุกข์เงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกัน ผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ในระหว่างวันที่ 18-29 พฤษภาคม 2563 โดยขอแนะนำว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลดโอกาสในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ผู้ที่ประสงค์จะร้องเรียนใน 4 กลุ่มต่อไปนี้ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากกระทรวงการคลังได้ดำเนินการแก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว และเป็นการดำเนินการให้กับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาร้องเรียนเท่านั้น ประกอบด้วย 1. กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อ และนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้จำนวนประมาณ 1 ล้านราย ในส่วนของกลุ่มนี้ ผู้ลงทะเบียนได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว และกำหนดจะโอนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันในวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 จำนวน 5.9 แสนราย ในส่วนที่ยังคงเหลืออีก 4.3 แสนราย โปรดดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็ว ซึ่งจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางอะไรเพิ่มเติมอีก กระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบและโอนเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ 2. กลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนเยียวยาเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องจำนวน 1.7 ล้านราย กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางการเยียวยาที่เหมาะสม 3. กลุ่มที่ได้รับแจ้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม 2563 ว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูล หัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนแล้ว กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูล ชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธที่ 20 2563 โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ www.raomaithingan.com ปุ่มสีเทาตรวจสอบสถานะ 4. กลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิตามมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ขณะนี้ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมให้ได้แล้ว เนื่องจากได้ปิดการลงทะเบียนสำหรับมาตรการนี้ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2563 ดังนั้น ขอให้ติดตามมาตรการเยียวยาอื่นของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคต โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวในตอนท้ายว่า สำหรับประชาชนในต่างจังหวัดสามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด-19 รวมถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดอีกช่องทางหนึ่งด้วย หรือจะเป็น call center ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ในวันและเวลาราชการ หรือผู้ใดข้อความผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน สามารถไปได้ที่สาขาธนาคารของรัฐ เริ่มวันนี้จนถึง 29 พฤษภาคม ที่สาขาธนาคารของรัฐได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารกรุงไทย เพื่อร้องเรียนและขอคำแนะนำ หรือผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม สำหรับประชาชนในต่างจังหวัด ก็สามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด-19 ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารและสาระดีๆของช่องคิดนิดเดียว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคิดนิดเดียว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่มีการลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ